สบายใจหน้าตาดีขึ้น จะได้ไปทำงานต่ออีก
หนูอ่ะไม่ก็เดี๋ยวไปส่งออมไม่เป็นไร เดี๋ยวขับกลับ <laughs> ฮัลโหล
เดี๋ยวไปกับพ่อ
ฮะ
ไปกับพ่อไปส่งพ่อ
พ่อไปส่งอ้อมกับหนูนี่ เดี๋ยวได้ขับกลับมา
ไป
หนูขับได้แต่ว่ามันก็
ลอง ไปเป็นเพื่อนลูกไป
ไออ้อมมันจะเป็นห่วงเวลาให้หนูขับกลับมาจากเมืองอ่ะ มันห่วงเหรอ
เจ้าของรถเหรอ
ฮะ
เจ้าของรถ
เจ้าของรถค่ะ
ไป
น้ำพักน้ำแรง
สีเขียวจะลงมาแล้ว
อ่ะ ไม่ให้นางนั่งด้วย
เร็ว
ค่ะ
สามสีเลยเห็นไหมเนี่ยสี่สีเลย
โอ้โห
รถไม่ต้องถ่าย
ไม่ให้